กันแดดหน้าเนียนของอีฟไม่เหนียวไม่มันไม่เยิม้มไม่เป็นคราบทาปุ๊บเนียนปับ๊บเดี๋ยวจ๋าจะลองทาทุกคนดูค่ะดูเนื้อของเขานะคะจะเป็นเนื้อสมูทสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวผิวแห้งก็ใช้ได้ผิวมันก็ใช้ได้นะคะเพราะว่ามันคุมมันได้ยาวนานถึง12ชั่วโมงเลยเดี๋ยวจ๋าจะลองทาครื่องหน้าให้ดูนะคะว่ามันเกลี่ยง่ายขนาดไหนข้อดีของเนื้อสมูทนะคะคือมันเกลี่ยง่ายมากเนียนปกปิดดีดตัวนี้นะคะจ๋าใช้แทนรองพื้นหรือว่าบีบีเลยค่ะ สิบบำรุงไม่เท่ากับหนึ่งป้องกันนะคะทุกคนมันเป็นตัวปกป้องผิวจากการถูกทำร้ายจากแสงแดดจากมลภาวะกันแดดกันน้ำกันเหงือ่อกันฝุ่นกันแสงสีฟ้าที่สำคัญปกปิดได้ดีมากแล้วก็คุมความมันได้ดีมาก เห็นไหมปับเดียวคือมันเนียนกริบแล้วเห็นไหมคะดูนี่เลยนี่คือข้างที่ไม่ได้ทานะคะและนี่คือข้างที่ทาเห็นไหมคะว่าความเนียนคือแบบแตกต่างกันเลยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะที่สําคัญคุมความมันได้ยาวนานถึง12ชั่วโมงเลยค่ะหลอดนี้แค่350บาทเท่านั้นแค่หลอดเดียวจบเนียนกริบที่สำคัญปกป้องผิวจากการถูกทำลายด้วยค่ะ350บาทเท่านั้นถ้าเกิดว่าสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอิททุกประเทศเลยนะคะ